ไปขนของขึ้นห้อง แต่ที่นอนลมมายังบ่ได้ลองใส่อยู่มื้ออื่นสิลองใส่อยู่ดอก มองทำไมมองกล้องมองกล้อง ต้องมีคนดูเลยนี่ ทำยังไง อะไรนะ ฮะ กินไปแล้ว แม่ปลุกแล้วไม่ยอมตื่น พวกพี่อัพก็นอนนี่นี่ อะไร แม่บอก แม่ความผิดแม่เขาบอกว่าทำไมแม่ไม่ปลุกให้ตื่น ใช่แม่ปลุกไงใจแม่เอามือฟาดเหมือนพ่อใช่ไหม
ไม่เคยยอมนะ
แม่ไม่รู้วิธีปลุกพ่อบอกก็ให้เอามือใส่บั้งหูลูกลูกถึงจะตื่น
ต่อไปพ่อเอาไปบ้องหูเลยนะ
ถ้าปลุกเบาๆเขาไม่ตื่นหรอกเขาต้องชอบให้เขย่าต้องให้ลาก ให้ก็เอา กลิ่นหอมๆให้เขาดม
ฝั่งนี้ก็ได้มีโรงแรมฝั่งนี้โรงแรมฝั่ง
ของพ่อเอาเป้ใช่ไหมแม่ แล้วที่นอนลมอยู่ไหนล่ะที่นอนลมอะ ฮะ ที่นอนลมอยู่ไหนล่ะ ต้องใช้ลมปั๊มน้ำมันดิ หรือมันมีเครื่อง ฮะ มันมีเครื่องในตัวไหมไม่ปล่อยมันมีเครื่องในเครื่องปั๊มในตัวไหมที่นอนลมนี่ ขอบคุณพี่น้อง900กว่าคน <coughs> นี้รถพี่อัพกับรถพี่นรากรนะครับ ว่า กลายเป็นว่าเข้าออกตอนไหนก็คือเจ้าของโรงแรมหรือเจ้าหน้าที่โรงแรมก็ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีบางที่ถ้าไม่ถึงบ่ายโมงบ่ายสองเขาจะไม่เข้านะครับถ้าเข้าก็คือถ้าเปิดก่อนก็คือหมายถึงว่า2 วันก็เปิดเช้าถึงเที่ยงก็เป็นวันหนึ่งแล้วจากเที่ยงถึงพรุ่งนี้จากเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองถึงพรุ่งนี้ก็จะเป็น อีกวันหนึ่งฉะนั้นบางที่เขาจะให้เป็น2 วันคิดเป็น2 วันแต่ตรงนี้คือดีครับ ตรงนี้คือดีคือเข้ามาตอนไหนก็คือเข้าตอนนั้นก็เช็คเอาท์พรุ่งนี้ ครับก็
บางที่จะคิดเป็น2 วันนะคะ
ใช่ ตกลงไม่เอากระเป๋าลงไปด้วยเลยนะ
ไม่เดี๋ยวแม่อาบน้ำเสร็จแล้วแม่จะเอา
ขึ้นมาไว้เหมือนเดิมใช่ไหม
เรากินยากันนะคะ
แต่ ไปทำกุญแจเลยกุญแจ
304นะลูก
304
ห้อง304
ฮะ แม่รัฐ
แม่รักค่ะแม่รักลูกห้อง304
ปกติเขาก็จะถือเอาแต่ของตัวเองหรือไม่ถือเลย แต่นี่พ่อเลยมาอบรมสั่งสอนใหม่ว่าไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นนิสัยลูกต้องแบ่งเบาภาระพ่อแม่ พ่อแม่สบายไม่ใช่ลูกตัวนั้นไอ้
มีค่ะมี
ไม่
แต่ไม่มี iPhone
เอา iPhone ออกไปไอ้ตัวนั้นของแม่
ไอตัวนั้นมีอยู่ค่ะ
ไม่เอา
ไอตัวใหญ่อะค่ะ
นั่นแหละเอาไปชาร์จ iPhone ให้เต็มก่อน iPhone แม่ไหนทีนี้
อยู่ในกระเป๋าค่ะ อยู่ในกระเป๋าค่ะ
ไม่ใช่ครับ ต้องใช้แม่ต้องเปิดเสียงไว้เวลามันนี้มันจะได้ตามหาได้ตลอด เพราะว่าเครื่องเก่าแม่ก็หายไปเพราะว่าแม่ไม่เปิดเสียงพอไม่เปิดเสียงมันตามหาไม่เจอ
ไลน์แม่หายหมดแล้วค่ะแม่ add ใหม่
ไลน์ที่ใครที่ติดต่อกับแม่ทางไลน์
หายหมดแล้ว
คือหายหมดเอาเป้พ่อ
ค่ะเป้พ่อเป้เอาเป้ไหนคะ
เอาก็เป้กับแม่นั่นเลย
อ๋อไม่เป้ไอ้กระเป๋าเอกสารพ่อเจ้า
เอา ไว้ตรงนั้นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปส่งแม่เดี๋ยวพ่อเอาไปเข้าแบงค์
ไปแล้วลูกชายแสดงว่าหิว อุ้ยแม่เขย่าจนแบบ
นั่นแหละเขาจะเป็นอย่างนั้น
เขย่าแม่ไม่กล้าเสียงดัง
ถ้าปลุกเบาปลุกเบาเขาแม่ปลุกคนละปลุกให้หลับไม่ใช่ปลุกให้ตื่น
แม่กลัวตกใจคะเราเอาความรู้สึกของเรานะคะพ่อ
แม่จะเป็นคนนิ่มนวลแบบเบาๆเบาๆก็จะเคลิ้มไปเลยคนโดนปลุกก็จะเคลิ้มหลับต่อเลย
ต่อไปบ้องหูเลยใช่ไหม
เราต้องไม่คือเราต้องรู้ว่าใครปลุกยากปลุกไม่ยาก
บ้องหูพวกลูกตีนค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะลูกอ่ะ
ถ้าใครถ้า
นอน
ถ้าใครปลูกยากเราก็จะใช้อีกวิธีหนึ่ง ถ้าใครปลูกง่ายเราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งอันนี้แม่ก็จะใช้วิธีแบบ
แม่ดึงขา
เหมือนนวดสุขภาพอ่ะ
ดึงขาลูกตื่นทานข้าวเนี่ยแม่ก็ดึงขาเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดึงแขนเนี่ย
ไม่ของเขาต้องจิกผม
โอ้ย
ตื่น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 ประมาณเนี้ย
แสดงว่าหิวใช่ไหมคะเนี่ย
ของเราชั้น3ชั้น
ชั้น4ค่ะ
เอ้า
เอ้ย304 304
แม่ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องพยายามเปิดสั่นเปิดเสียงไว้เวลาแม่วางไว้ตรงไหน ปีนี้หายกี่เครื่องแล้วนะโทรศัพท์
เครื่องเดียว
สอง
เครื่องเดียว
ก่อนซื้อเครื่องนี้ก็หาย แล้วก็ iPhone เหมือนกันใช่ไหม3อะไรนะ 304
304 ค่ะ นอนต่อแล้ว
ห้องนี้
กินอะไรอะสั่งขึ้นมาก็ได้ สั่งแก๊ป ลูกอยู่ไหนเอา
ตัวนี้ครับ
แม่ก็มาผิด
นี่คือห้องพัก
ห้องไม่อยู่
ให้อยู่ภายในนะครับ
อย่าโกงสิ ถุงละ2.99 เหรียญ
ครับ
อย่ามาทำหน้า
โอ้ยขอบคุณพี่น้องที่อยู่เป็นหมู่กันมา
ของเธอ
จนส่งพ่อเขาฮอดห้อง
ขอโทษเธอ
ส่งพ่อเขาฮอดห้องพักบัดนี้
ก็ยังชั่ว หนูจ๋า
เอาพ่อกินสมอย่างเมื่อเช้า
รู้ไหม
แม่ได้ซื้อสมมาไหม
ซื้อมาค่ะ
นี่ปลั๊กอยู่ในถุงแดงเอาออกมาลากสาย
เขา ในโลกแต่
หัวเตียงทิ้งไว้บนหัวเตียงเลย
นี่หลานหนูเจอรี่น่ารักจังเลย แล้วครอบครัวของหนูล่ะ992ถนนฮีทโอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนีย หนูเดินทางตามลำพังเหรอ ไม่ค่ะมีพีทมาด้วยใช่แต่ใครดูแล
สวัสดีทุกคนนะครับที่ยังไม่หนี
หนูเอง
ครับตอนนี้ก็ถึงห้องพักด้วยความปลอดภัย
หนูไม่ควรเดินทางลำพัง
คืนนี้เจอกันนะครับวันนี้ก็จะออกเร็วหน่อยเพราะว่า วันนี้เริ่มแสดง1 ทุ่มตรง เลิกตี 2เลิกตี 2ว่างานในจังหวัดเขาเจ้าก็ น่าจะได้ประมาณนั้นเนาะบ่งานประเพณีลำบุญบ้านเฮา
แอนเจลิส
โอ้คุณจะขับรถไปตามถนนเพื่อไปตามหาเธอเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว ฉันนั่งเฉยไม่ได้ ฉันจะไปตู้เย็นมีนมแม่ตุนไว้อยู่
พอแบตเบิดแล้ว
กินยานะคะ
ฮะ
พ่อยังไม่ได้กินยาแก้อักเสบ
ยาอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
อยู่ข้างหลังอ่ะกุญแจไหมไปเอาให้ลูกจะกินอะไรไหมลูก
สวยมาก
ยังไม่ได้กินยานะยังไม่ได้กินยา
เอามาก่อนเขาหลับเอามากินก่อนก็ได้
กินเลยค่ะกินยาแก้ไอก่อน
ให้ไปยาฆ่าเชื้อมาด้วย
ฆ่าเชื้ออยู่ข้างล่างค่ะ
โอ้โห แล้วเรื่องอะไร เกี่ยวกับเพื่อนเก่าสองคนที่พลัดพราก
กินน้ำเปล่านะคะเดี๋ยวเอา น้ำไม่แช่
คนหนึ่งชื่อสป๊อก
เอาน้ำของตู้เย็น
เป็นชาววาพี เขาค้นพบการมี
ตอนนี้เครื่องนั้นของที่ชาร์จของแม่เครื่องนั้นอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าค่ะ
ตลก ซึ่งเป็นวัฒนธรรมดึกดำบรรพ์ของชาววัลแคน เขาเชื่อมโยงสิ่งต่างๆของมุกตลกกับสีหน้า บันทึกโฮโลแกรมเก่าๆ และเขาค้นพบสมการของอารมณ์ขันด้วย ฉันอยากให้หลานได้เจอหนูจัง <laughs> เขาคงเข้าใจสิ่งที่หนูพูดแน่ เขาต้องคิดว่าหนูยอดมาก ฉันอยากเจอเขาบ่อยๆ แต่ว่าเราอยู่ไกลกัน ทำไมคุณไม่อยู่กับเขาล่ะ ฉันไม่อยากเป็นภาระใคร ทุกคนมีชีวิตของตัวเอง และเมื่ออยู่ไปชีวิตนั้นก็ไม่มีเรา ใช่ เธอชื่อเวนดี้เวลคอต เธออายุ 21 ปี สูง 5 ฟุต 4 ผมบลอนด์ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่รู้พี่พิมพ์จะพัก
อะไร
ไม่รู้พี่พิมพ์
พูดเบาๆว่าไม่ได้ยินหรอกพูดหูไม่ดี ต้องถามพี่ฟิล์มเอา
โอ้ยพ่อก็ได้ยินอยู่
ไม่นั่นแหละพ่อรู้แล้วพักที่ได้ยินแต่ฟิล์มพักคำว่าพักคือพักอะไรพักไหนพักที่ไหนหรือยังไง
เขาห่างจากเราไกลไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ฝีมือพ่อเอ๊ะเขาต้องไปไกลแน่นอน <laughs> นี่พ่อ
คุณครับ ได้ยินผมไหม
ผมมานั่งอ่านคอมเมนต์ได้นี่
ซินบอนขอต้อนรับ
เธอพูดว่าอะไร
อยากรับสองชิ้นไหมคะซินบอนขอต้อนรับ อยากรับสักชิ้นไหมคะ
พ่อคือบ่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์คือมีแต่รับชมมาซื้อคือบ่มี
ค่ะไม่มีเลือดออกคาดว่าสมองกระเทือนอ่อนๆหมอให้อยู่ดูอาการก่อน
แต่พ่อก็เหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยอยู่พี่น้อง
แต่เราคงต้องเฝ้าเตียง ฉันเห็นชักของเธอให้ที
วนิดากำลังรับชมสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง 900 กว่าคนนะครับ ที่เข้ามา Merry Christmas อีกรอบหนึ่งนะครับ
ฉันต้องไป
คุณกองกำลังรับชม
เวนดี้ คอต มันปวด
มาติชา สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณว่าไงนะมีสุนัขตัวเมียไม่ทราบชื่อด้วย อ๋อตัวผู้ค่ะ มันสวม
น้ำฝนสวัสดีพ่อเอสวัสดีครับ
สวมชุดสตาร์เทรคหรือเปล่าอะไรนะ เครื่องแบบ Star Trek มันสวมอยู่ไหม เออ
เก๋ไก๋กำลังรับชมสวัสดีนะครับ
เออใช่ค่ะมันสวมอยู่ เออดูสิน่ารักมากเลยนะคะโอเคเดี๋ยวนะบอกอีกทีว่าคุณอยู่ที่ไหน
เอาบัดนี้พี่น้องก็พี่น้องเหตุการณ์เหตุงานเนาะพ่อกะ
ตื่นแล้วแต่งตัวเลย ลูกต้องไปกับแม่
สิ ล้างหน้าล้างตาก่อนบัดนี้
แม่เกิดอะไรขึ้น
ครับขอบคุณที่พี่น้องที่
อ๋อ ของหนีไปรีบลุกขึ้นแต่งตัวเถอะ
ติดตามแล้วก็อยู่ให้กำลังใจมา จนมาฮอดอยู่เป็นหมู่พ่อจนมาฮอดที่พักนะครับ วันนี้ก็ถึงที่พักด้วยความปลอดภัยแล้วขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความห่วงใย